ขายดีไหมยายวันนี้
ไม่มีเลยเงียบ
ผมติดไม้ยายได้ไหมเอาลงเอาลงเนี้ยแล้วมีคนมาอุดหนุน ได้มีคนได้มาช่วยซื้อผมไปขายให้ไหมข้างหน้าเนี่ย
ฮะ
ผมไปขายให้ได้ไหม
เหลือแค่นี้แล้วลูก
ได้ผมขายได้เอาหน้ายายเดี๋ยวผมไปส่งด้วย
จริงนะ
แล้วเราหาบยายอยู่ไหน
ไม่ทานไม่ได้เอามา
อ๋อยายรอตรงนี้นะเขิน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 ถุงละยายถุงนะ
ถุงไม่เอาไปอะไรถุงไม่ได้ถุงไม่ได้เอาไปแล้วเอาอะไรขายอะลูก
เขินนะเขินวะเขินเอ้ยไอ้หนุ่มๆพวกนี้มานี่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 กินไหมกินไหมพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงกินไหม
คืออะไร
เอาดีๆฟรีจริงๆพี่เลี้ยงจริงเนี่ยเนี่ยนะเอามีมีสี่คนเดี๋ยวไปแบ่งคนอื่นอีกอันนี้อะไรไม่รู้พี่ก็กินไม่เป็น
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นเอาไว้นี่ก่อนเอาไปสามยายรอแป๊บนะเดี๋ยวผมมา
ครับ
เขินว่ะอันนี้ให้ยายอันนี้ให้ยาย
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ครับลองกินไหมผมให้ ไปเหมายายมา
พอเขาเหมายายมา
กินอะไรกินไหมล่ะพี่จ่ายให้สองแก้วไหมเอาไปแบ่งเพื่อนตรงนู้นด้วยเอาสองแก้วก็ได้ครับเอาเหมือนกันไปเลยนี่ครับต่อฝากเขา
จ้าลูกขอบคุณครับ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วยายผมให้ลองกินขนมไม่ไม่เอาไปเลยเอาไปเลยทั้งถุง
เอาเลยไปเลยนะ
ครับยายหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วล่ะไปขายถึงไหนมาแล้วลูกนะ
ข้างหน้ายายผมได้ตังค์มาด้วยนี่ยาย
ไม่ลูก
อืมนี่เลยผมขายได้มา
ของมันได้นิดเดียวมาตั้งตั้งเยอะไหมนะหลอกยายอีกแล้ว
ไม่หรอก
ยายบอกกับตาก็ด้วยนะว่ามีคนมาช่วยยาย
ครับ
เสียไปแล้ว
โอ้เสียใจด้วยยาย
เขาผูกคอตายรู้ไหม
ผมไม่ต้องเศร้ายายไม่ต้องเศร้า
ร้องทุกวันแหละเข้าบ้านก็ร้องใจมากนะหนูเอ้ย
อาจจะเป็นเงินน้อยนิดนะยายนะ
ไม่เป็นไรลูกแต่พรุ่งนี้พอดีพรุ่งนี้ยายไม่ได้มายายไปหาหมอ
มันยังอยู่ได้วันสองวันนะ ช่วยข้าวหมอช่วยข้าวหมอพอไหมยายพอไหม
พอลูกพอ
โอ้ต้องเศร้ามายายมาเก็บของมากลับบ้านดีว่ะร้องอีกแล้ววันรอบที่แล้วก็ร้องรอบนี้ก็ร้องอีกแล้ว
นะ
อันนี้เหลือไปจ่ายค่าข้าวยายนะ
แป๊บหนึ่งนะลูกนะ
อันนี้ผมให้ป้าเก็บไว้นะหนึ่งร้อยผมให้ตาเก็บไว้
ไหนรถอยู่ไหน
ขอบคุณครับครับผมครับ
สู้ๆผมไปละ
ครับผม
ยายเราตรงไหนข้างหน้าไหม
นั่นแหละคันนั้นน่ะเดี๋ยวแต่ต้องไปซื้อตั๋วก่อน
อ๋อเดี๋ยวผมไปจองข้างหน้าก็ได้ยายน้องบอกเขาบ้านเรายาย
บอกเขาว่าไปคุย
ไปคุยครับยายไม่เศร้ายายไม่เศร้าถ้าเราเศร้าเดี๋ยวยายเศร้าด้วยผมไปแล้วนะยาย ได้นะครับ สู้ๆยายไปละ <laughs> นี่คือรถเร็วไปดีกว่า